โอมิชเปอร์สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านระเบียงฮิมตังนะครับฮิมตังก็คือข้างทางนะครับ ภาษาเมือง ซึ่งตอนนี้
มือนะเจ้า
นี่ครับนี่นี่นี่ ซึ่งถ้าใครผ่านมาเส้น ยี่สิบสอง แล้วเจ้าเนาะ ยี่สิบสอง ก็แวะมา
สามศูนย์ศูนย์สี่ทางหลวงสามศูนย์ศูนย์สี่
สามศูนย์ศูนย์สี่นะครับ
แม่สำแรกซีวเดินแม่ตอนละ
ไม่สามารถสิบเดินได้ตอนละนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะมา ไปเที่ยวทะเลหมอกกอซิลแล้วก็ผ่านเส้น ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง ก็แวะมาตรงนี้ได้นะครับ
ที่นี่อาหารสะอาดอร่อยได้เยอะ
เส้นนี้ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อค้าเขารีวิวนะครับ แนะนำเมนูที่ร้านหน่อยครับมีอะไรบ้างครับ
กะเพราหมูสับครับ
กะเพราหมูสับนะครับ
เน้นเน้นหมูเน้นเน้นเครื่องเน้นเน้น
หมูเน้นๆนะครับหมูเน้นๆนี่ร้าน
ไฟร้อนๆเลยจะได้อร่อย
ก๋วยเตี๋ยวขนมจีนชานมชาเย็นกะเพรา
เดี๋ยวไปตำพริกให้
หลายเมนูเลยนะครับ
เดี๋ยวตำพริกให้
นี่ก็เป็นจุดที่เรานั่งกินข้าวนะครับ ซึ่งข้างล่างก็จะเป็นวิวนะครับให้เราชม มีที่นอนให้เรานอนด้วยนะครับ ซึ่งตอนเช้าบรรยากาศจะดีนะครับ เราจะเห็นทะเลหมอกครับผมขึ้นเต็มเลยนะครับ ระเบียงฮิมตังครับผมบ้านซิวเดอร์ นี่ข้างในร้านก็จะมีของชำนะครับ ของชำทั่วไป
มันไม่เห็นพริกมันต้องเป็นแบบนี้
นี่นะครับเมนูกระเพราไข่ดาวของเรานะครับ
เอออยากเจอหน้าเธอคิดถึงตอนที่เราเคยคบเกิดใครมาจีบโดนผมซัดประกันของผมยังอยู่ครบเป็นเด็กบ้านดอย
ก็เมนูโกโก้นะครับ แล้วก็ โกโก้คืออะไร
น้ำหนึ่งแก้ว
ไม่ใช่บลูแอปเปิลนะครับ
มา ใช่ค่ะน้ำหนึ่งแก้วนี่คนชงนี่ชงประมาณสักสามชั่วโมงค่ะว่าใส่ใจลงไปด้วย
ดูครับบรรยากาศดีครับ
มาค่ะก๋วยเตี๋ยว
ร้านนี้ request ได้ค่ะไม่เอาผักก็จะไม่ใส่ผักให้ผักชีก็ไม่ใส่ค่ะเพราะไม่ชอบ
อาหาร